ต่อไปนี้เป็นการทดสอบนะครับ ไบโอไลท์ ผลิตภัณฑ์ที่ให้ออกซิเจน กับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่กำลังขายดีในท้องตลาด ว่าตัวไหนมันจะมีคุณภาพเหนือกว่ากัน นะครับ วิธีทดลองก็ เอาน้ำมา2แก้วนะครับ ตัวนี้เราจะเติมไบโอไลท์ตัวนี้เราจะเติมผลิตภัณฑ์ที่ขายดีในท้องตลาด น้ำ 200 ซีซี เราจะหยด นะครับ ผลิตภัณฑ์ไบโอไลท์ลงไป 8 หยด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วตัวที่ใช้ดูดตัวเดียวกันนี้นะครับ ล้างก่อน ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเช็ด แล้วก็ เอาผลิตภัณฑ์ตัวที่ขายดีตัวเนี้ย มาลองด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็คนนะครับ คนให้เข้ากัน เอาละ ทีนี้นี่คือเครื่องมือนะครับ ที่เรียกว่า TDS meter ใช้วัดได้2อย่างคือค่าความเข้มข้น ของสารละลายที่อยู่ในแก้วนี้ แล้วอีกตัวคือวัด ค่าการนำไฟฟ้า หรือภาษา อังกฤษเรียกว่า EC Electrical Conductivity วัดค่าการนำไฟฟ้า เพราะบอกแล้วว่าค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยมันมีผลกับระบบประสาท เพราะนั้น ค่านำไฟฟ้ายิ่งสูงเท่าไหร่จะมีประโยชน์มากเท่านั้น เอาละเราจะวัด TDS ก่อน ความเข้มข้น ของสารละลายที่อยู่ในสองแก้วนี้ว่าอันไหนมากกว่ากัน
ก่อนวัดเท่าไหร่
ตอนนี้จะวัด ของ แก้วนี้ก่อนนะครับที่เป็นตัวที่ขายดีในท้องตลาดว่าเท่าไหร่ อ่านค่านะครับ ค่าอยู่ที่216ใช่ไหม16หรือ17 212นะครับ ล้างหัวจุ่มนี่ก่อนแล้วก็เช็ดปุ๊บ เอา ที่มาตัวของ
เหลือศูนย์ก่อนเหลือศูนย์ได้ยังต้องดูก่อน
พอเลขนิ่งแล้วก็ อ่านได้เป็น690 690
3 เท่า
เอาละ บันทึกนะครับ ของ ไบโอไลท์690ของตัวแรกอะไรนะเมื่อกี้
ท้องตลาดทั่วไป
200เท่าไหร่
220
212โอเค ก็ประมาณ3เท่าแหละ ความเข้มข้นต่างกัน3เท่าเอาทีนี้วัดตัวนำไฟฟ้าหรือ EC นะครับ เราก็จะสวิตช์อันนี้ ไปเป็น EC แล้วแหละ
ต้องโชว์ก่อนว่าก่อนวัดค่าเป็นศูนย์อยู่หรือเปล่า โชว์ให้เห็นก่อน
0
เริ่ม
เราวัดแก้วนี้ก่อน ค่า EC ของเขา
ตัวนำไฟฟ้า
เท่าไหร่ครับ412นะครับ
412 412
โอเค เอาล้างหัวจุ่ม แล้วก็เช็ด ตัวนี้คุณบอกผมด้วย
เดี๋ยวดูนะดูนะเดี๋ยวนะ
ขึ้นไปเลย หลักพันนั่นแหละ
อ่านทีครับเท่าไหร่
1700 1700
1700
ใช่
ประมาณ3 เท่า
1700
ครับผม
ไอตัวโน้น412นะ
412
เอา
บันทึก
1700ไอ้นั่น412ก็ประมาณเอา2คูณประมาณนั้นนะครับ อันทีนี้ถ้าเราเห็นดูด้วยตาอย่างนี้นะครับ ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยระหว่าง412 กับ 1,700 เนี่ยมันต่างกันมาก เราไม่รู้หรอก
อืม
เดี๋ยวเราดูว่ามันนำกระแสไฟฟ้าได้ยังไง
อ่า
นะครับ
ใช้ไฟฟ้า
ตัวนี้จะเห็นด้วยตาเลย ไอ้ตัวนั้นเห็นแค่เป็นตัวเลขนะครับ เราจะจมขั้วบวกขั้วลบ ในแก้วที่ผลิตภัณฑ์ที่มันแพร่หลายก่อนนะที่ขายในท้องตลาดดูว่าไฟสว่างขึ้นแค่ไหนอย่างไรดูนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสว่างนะระดับหนึ่งจำความสว่าง ให้ลองมาจุ่มตัวนี้ดูที่เป็นไงบ้างครับ อันไหนสว่างกว่าครับ
อ๋อสว่าง ใบบี
ไบโอไลท์
ไบโอไลท์
เอาจุ่มขวดนี้ดู
อ๋อท้องตลาดไม่สว่างมาก
สว่างมากแปลว่าตัวนำไฟฟ้าสูงมาก ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อระบบประสาท
อืม
ร่างกายของเรานี่สั่งด้วยระบบประสาททั้งนั้น ถ้ามันไม่สว่างไสวอย่างนี้นะครับ มันก็แปลว่าระบบประสาท ไม่ดีเท่าที่ควร โอเคนะ
อืม
อันนี้วิธีใช้ยาไปแตะเอามือไปแตะเด็ดขาด ดึงปลั๊กซะก่อนยก ความจริงวัดแค่ใช้ ตัวนี้ก็รู้แล้วว่าค่ามันเป็นแบบนี้ นะ อันที่วัดได้คือความเข้มข้น ความเข้มข้นนะครับระหว่าง212กับ690ประมาณ3เท่าเศษๆ เช่นเดียวกับค่าการนำไฟฟ้าก็ ระหว่าง412กับ 1,700 ก็ประมาณ3เท่าเศษเช่นกัน
สามเท่าครับสามเท่า